ท่องเที่ยวทุกคนด้วยนะที่มาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนเป็นศูนย์รวมจริงๆแล้วก็ครบทุกแบรนด์จริงๆนะครับผมที่อยู่ในนี้ครับ
มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับพี่
ก็จะมีโซนใหม่มีแบรนด์ใหม่ๆที่มาเปิดอยู่ใน Lux Hall ด้วยนะครับผมแล้วก็โซนต่างๆที่เราคุ้นๆกันเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยช็อปต่างๆก็ใหญ่ขึ้นไปอีก
ก็เตรียมเจอพีพีที่นี่บ่อยขึ้น
อะไรนะฮะ เจอพี่ได้ที่ Balenciaga
อ่า
เป็นแบรนด์โปรดเลยใช่ไหมครับสำหรับตัว
ไม่พลาด
อะไรนะฮะ
พีพี
ก็ถือว่าเป็นแบรนด์โปรดนะครับผมก็หลายๆดีไซน์ของทาง Balenciaga อะไรเงี้ยก็เป็นดีไซน์ที่มัน unique มากๆแล้วก็จริงๆเราก็ชอบอยู่แล้วด้วยในความแบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของทาง Balenciaga ครับ มีสาระเราเงียบกันเลยอ่ะ
ฝากแล้วฝากแล้วสำหรับใครที่สนใจมาเดิน
ครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Lux Hall นะครับผมเป็นโซนใหม่ของทาง SiamParagon นะครับใครที่สนใจก็มาเดินกันได้นะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ครบทุกไลฟ์สไตล์จริงๆครับ
โอเค สัมภาษณ์ไปเมื่อวานปุ๊บพี่ก้องมาเลย
ครับ
สัมภาษณ์ไปเมื่อวานปุ๊บพี่ก้องไฮมาเลย
พี่ก้องมาเลยทำพี่ก้องทำไมอ่ะ
บอกว่ามีคนเอาระบาดแข่ง
ปากแข็งเหรอ ไม่จริง
อ่า
เป็นข่าวลือ พี่ไม่ได้มีข่าวเกาเหลากับใคร
แต่โควต้าโทรนี่มีจริงไหมพี่
วันละครั้ง
อ่าแล้วไหนบอกเราไม่ได้ติดตามเมื่อวาน
อะไรนะครับ
บอกว่าจะไม่ได้ติดตามเลย
โทรคุยบ้างอะไรแบบกลัวเขาแบบโดนหมากัดตายอยู่ที่นู่นพี
ป่กติคุยอะไรเรื่องอะไรบ้างที่โทรไปวันละครั้ง
เออ
อะไรนะครับ
โทรคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
ก็ไม่ได้โทรไปอะไรหรอกครับผมก็โทรถามว่าแบบเป็นไงบ้างที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบ plan ที่กลับมาจะทำงานอะไรเงี้ยคุยเรื่องงานด้วยนิดนึงครับ
มันมีโม
เวลาส่วนตัวเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งเยอะไงพี่
มันมี moment ไหนที่เขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยพี่อยากให้มาเห็นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่นี่สวยมากนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันมีเขา
ก็
ถ่ายไหม
นี่ส่งรูปมาอวดอะไรอย่างงี้
เออ
ส่งรูปมา <laughs> ก็อาจจะมีเป็นแบบโทรไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปิดให้ดูว่าแบบตอนนี้อยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ ไม่ได้เกาเหลากับใครนะฮะ
อ่า
อ่ะพี่แต่ว่าหลายคนมองว่าเราเป็นคนกุมความรักโอบกับมะปรางโอบกับปราง
ครับ โอบกับ
เรารู้ว่าเขาจริงๆสถานะคืออะไร ตรงนี้พี่พีทำยังไงบ้าง
เรื่องตัวเองหนูยังไม่รอดเลยพี่ เรื่องคนอื่นหนูจะไปรู้ได้ไง
แต่เราแซวเขาขนาดนั้นแล้วอะ
มันเป็นเรื่องของคนสองคน หนูไม่พิรุธหรอ
ไม่มีไม่มีเฉยๆมากตอบปกติมาก
หนูไม่รู้
แต่เราเชียร์ออกนอกหน้าเลยนะ
เลย
อะไรครับ
พี่พี
พี่หนูเขารักใครหนูก็รักคนนั้นแหละ
นะแปลว่าเขารักกันจริงใช่ไหม
หนูไม่รู้
เออ
แต่หนูรักน้ำรักป่า รักสัตว์
เออ และตอนนั้นที่แซวไปแล้วพอเราแซวปุ๊บเขากระโดดกระเด้งมาทีละคนเลยเหมือนแบบว่า
เขาอาจจะแบบเจอแมลงสาบหรือเปล่าก็เลยเด้งหรืออาจจะแบบโทรศัพท์ตก
อ่า
แต่เขาดูมีพิรุธนะ
แปลกๆแปลก
แต่โอบอกว่าคำพูดพีพีต้องหาร
ๆอะไรครับ
เขาบอกว่าพอพีพีพูดอะไรไปต้องหันครึ่ง
หนูไม่ได้พูดอะไรเลยพี่อย่ามากล่าวหาอย่างนี้นะ
จริงๆคำพูดเราเชื่อถือได้ไหม
100%
ไม่งั้นพี่ถามแบบว่าสมมติละกันถ้าเขาคบกันเรารู้สึกยังไงว่ามันเรื่องจริงไหมสมมติ
ก็สมมุติหรอแกล้งๆถ้าเขารักกันก็ดีครับก็แบบใครรักกันพี่ก็ดีใจด้วย
ใช่ อ่ะแล้วถ้าโอบรักกับปางเราดีใจไหมคะ
ดีใจ
และคำพูดเราเชื่อถือได้
100%
อ่ะอย่างนี้ถ้า <laughs> อย่างนี้ถ้าโอบเขามีความรักใหม่เราอยากอวยพรอะไรโอบบ้าง
ก็ขอให้เป็นความรักที่ดีครับผมแบบเห็นพี่ชายมีความสุขพี่ก็มีความสุข
อ่า
ตอนนี้เขามีความสุขไหม
อันนี้ ก็ใจแบบความสุขนิดหน่อย ไม่รู้ไงไม่ได้ค่อยได้คุย
อ่า
คือถ้าหนูคุยหนูบอกพี่หมดเลย 100%
นี่ขนาดไม่ได้คุย แล้วจริงๆเรารู้จักกับปางไหม
อะไรนะครับ
ปาง
เคยเจอบ้างครับผมตามงานอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาน่ารักพี่เขาก็น่ารักดีครับ
เป็นยังไงบ้าง เหมาะกับพี่เรามะ
อะไรนะ
เหมาะกับพี่เรามะ ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธดีแล้ว
ดึงออกไปเร็วพี่หวานเจี๊ยบ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่มีพิรุธ
เคยเจอครับพี่เขาเป็นคนน่ารักครับผมแล้วก็เป็นคนนิสัยดีครับ
แต่ถือว่าเชียร์เนาะ
เชียร์ไหมเขารักใครหนูก็รักคนนั้นพี
แล้วเราเห็นไงพี่ชายเรารู้สึกกลับมาสดใสสดชื่นไม่แบบว่า
่
move on ได้แล้ว
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนพี่ชายมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อยากเห็นทุกๆคนรอบตัวพี่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมเห็นไหมหนูเลี่ยงไปเรื่อย
พี่ว่ามงสามต้องมาแล้วล่ะพีพี
วงสองต้องมาว่าหนูเลี่ยงไปเรื่อย
มงสามต้องให้พีพีแล้วล่ะ
หนูไม่รู้จริงๆพี่
ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธพี่มั่นใจ
ไม่หลุดแน่นอน 100%
โอเค
100%
เห็นพี่โอบอกว่าอยากให้เขาแบบมีไมค์บ้างอยากให้เขาได้พูดบ้างความลับของเรา
พูดได้ก็พูดไปเลย พี่ไม่มีหรอกความลับพี่เป็นคนจริงใจ
หรือว่าถ้าพี่เขายังไม่สะดวกเราสะดวกกับเขามั้ย
ความลับเขาเหรอครับ
เออ
ไม่เอา
เสียงด้วย
ไม่เอา ไม่แลกละ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยร้อน
เออพลาสติก ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธ
ไม่มีพิรุธเลย
ไม่มีพิรุธ ไม่มีพิรุธไม่มี
ไม่มีพิรุธเลย
ไม่เป็นไรพิรุธไม่มีไม่มี
ไม่ร่วงนะช่องวัน
การแสดงได้นาฏราชปีนี้ได้เลย
ได้เลยไหม
ได้นาฏราชได้
ได้โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ไม่ของ
ไม่มันไม่ดี
ขอโทษในส่วนของทาง
ช่องวันด้วยจ้ะ
ช่องวันนิวส์นะครับผม
ไม่มีพิรุธเลยไม่ร่วงนะ
เฮ้ยพี่พิมพ์มาไม่ได้อ่ะ
อ่ะไปต่อนะ
นี่ไงนี่ไง
ได้ไหมได้ไหมพี่
ขออนุญาตต่อเวิร์กพอยต์นะ
ได้ครับเอาเลย
ว้ายหล่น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 
เดี๋ยวหนูช่วย
อินเสิร์ตค่ะ
อ่ะพี่จ๋า
ครับ
ใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะเดี๋ยวเราให้
เดี๋ยวต่ออีกนิดนึง อ่ะพี่จ๋า25นี้เขารับปริญญาแล้วยังไงคะ
25นี้รับปริญญาแล้วดีใจด้วยครับผมได้ข่าวว่าได้เกียรตินิยมด้วยแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแสดงความยินดีด้วย
เตรียมอะไรไว้ให้เขาบ้าง
อะไรนะคะ
เตรียมอะไรไว้ให้เขา
ก็จะเป็นบอลลู
ไม่มีอ่ะ
นยักษ์แปรอักษร
เล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นแปรอักษรแล้วก็เป็นฝูงโดรน
อันไหนวะไม่มีอ่ะตอนนี้หรอ
ประมาณ1,000 กว่าลำ จากโดรน พี่จะลอยตัวมาจากโดรนครับ
เขาเป็นไงบ้าง
เขา <laughs> ก็ได้คุยกับเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เตรียมแผนอะไรก็สามารถไปดูแบบตารางอะไรต่างๆอย่างเงี้ยผ่านทางBillkin
ได้ยินไหม
Entertainment ได้เลยครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะไปแสดงความยินดีกับเขาก็ไปได้เลยครับเขาต้องการกำลังใจ
อ่าพี่ให้พี่เป็นกำลังใจให้เขาไหม
อะไรนะครับ
เป็นกำลังใจให้เขาไหม
หนูก็พยายามเป็นกำลังใจให้เขาแต่ว่าไม่รู้ถึงเขาหรือเปล่า
น้ำตามาน้ำตามา
แต่มีจะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมครับ
เอาละน้ำตามาละ
ไม่เดี๋ยวนี้ช่อดอกไม้ธรรมดาไปเขาหวังช่อเงินนะ
ช่อเงินเลยเหรอ
ช่อเงิน
1 ล้านบาท
แป๊บนึงแป๊บนึง พีพีมองผู้จัดการด้วยหนูมองหน้า
ให้เสร็จโอนคืนด้วย
หนูไม่แล้วหนูเชื่อถือได้ใช่ไหมคำพูดนี้
100%
อ่า
เราให้แน่ใช่ไหมล้านหนึ่ง
ให้ได้คือโอนคืนด้วย
ให้ยืมเป็น prop เหรอให้ยืมเป็น prop
ฮะ
ให้ยืมเป็น prop
ก็ให้ไปเลยอยากจะโอนคืนเท่าไหร่ก็โอน
อาจจะลงทุนมามากกว่า
แล้ว
แต่ก็คือจะให้เงินใช่ไหม
แล้วแต่อะไรนะครับ
คือจะให้เงินใช่ไหม
ไม่ให้เงินเราอาจจะ
เอา
พี่อะล้านนึงเลยเหรอ
ไม่รู้
เป็นดอกไม้มันพับกันไปแกะยากเดี๋ยวให้เป็นปึกเลย
แต่ว่ามีของเตรียมไว้ให้เราใช่ไหมครับ
มีแล้วครับผม
ไปเนาะ25นี้
อะไรนะครับ
ไปนะเจอพี่เนาะ
คิดว่าไปครับ ไปอะไรครับผม
ก็เคลียร์คิวไว้แล้วเหรอเนาะ
ไม่รู้งานยุ่งมาก 25
<laughs> อีกแล้ว
<laughs> เอายุ่งอีกแล้วยุ่งอีกแล้ว
งานไม่ยุ่งเหรอ
ล็อกไว้ล็อกไว้อยู่แล้วพี่บอกล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้อยู่แล้ว ล็อกไว้หลายเดือนแล้วเนี่ย
อ่า โอเคขอบคุณครับ
อ๋ออะไรเนี่ย
แต่ไม่เห็นนะ
เก่งมาก